เรียนคณะกรรมการประเมินทุกท่าน ข้าพเจ้านางปวริศา สิงห์อุดร ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ขอรายงานผลการพัฒนางานตามข้อตกลง PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ ประจำปีงบประมาณ 2567 รอบการประเมินระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 30 กันยายน พ.ศ. 2567 ปัจจุบันมีนักเรียนมารับบริการทั้งหมด 160 คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 87 คน ให้บริการครอบคลุมพื้นที่จังหวัดน่านทั้งหมด 15 อำเภอ ซึ่งปัจจุบันมีหน่วยบริการประจำอำเภอ 8 หน่วยบริการ ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่งดังนี้ ด้านที่ 1 การบริหารงานวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ มีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน มีแผนการจัดการศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายของหน่วยงานต้นสังกัด ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยกำหนดวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการคือ นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐาน บริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มุ่งสู่ครูมืออาชีพ สถานศึกษาปลอดภัย ภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนา และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี โดยคำนึงถึงความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ในด้านการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตรการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นของผู้เรียนและท้องถิ่น ผู้บริหารครูและชุมชนมีส่วนร่วมในการพัฒนาหลักสูตร มีองค์ประกอบถูกต้องครบถ้วน คือ มีวิสัยทัศน์ จุดมุ่งหมาย คุณลักษณะพึงประสงค์ โครงสร้าง เวลาเรียน คำอธิบายรายวิชา แนวดำเนินการจัดการเรียนรู้ และการวัดผลประเมินผลการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปสู่การปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ มีการนิเทศติดตามการใช้หลักสูตร การนำผลการนิเทศติดตาม และการประเมินผลการใช้หลักสูตร มาปรับปรุงพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง ครูบุคลากรผู้ปกครอง และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง 85% มีความพึงพอใจต่อหลักสูตรสถานศึกษา การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญและปฏิบัติการสอน ครูมีการพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีเครื่องมือในการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย นำผลไปปรับปรุงพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ตามแผน IEP IIP ISSP และแผนการส่งต่อ ITP โดยมีการนิเทศเชิงระบบตามรูปแบบ 5W1H ครู100%จัดทำแผนการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และบันทึกหลังแผนเป็นปัจจุบัน ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาตามศักยภาพของแต่ละบุคคล ครูและผู้เรียนสามารถนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาปฏิบัติเพื่อบรรลุตามวัตถุประสงค์ของแผนการจัดการเรียนรู้ IIP มีการติดตามประเมินผลการใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษา รายงานผลและนำไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งเสริมกระบวนการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC มีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้มีการประเมินตนเองภายในสถานศึกษา SAR โดยรวมอยู่ในระดับยอดเยี่ยม มีการวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กระบวนการวิจัยในชั้นเรียน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และนำผลไปใช้แก้ปัญหา และพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของสถานศึกษา ด้านที่ 2 ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษา ด้านงานวิชาการ การบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีผลการประเมินในการบริหารจัดการสถานศึกษา ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายใน อยู่ในระดับยอดเยี่ยม ครูและบุคลากรทางการศึกษาปฏิบัติตามหน้าที่ ตามคู่มือการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง100%ผู้เรียน100%ได้รับการบริการดูแลช่วยเหลือตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างทั่วถึงและเสมอภาค ริเริ่มพัฒนาการบริหารกิจการผู้เรียน และส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยมีสารสนเทศและแผนปฏิบัติการของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ประชุมชี้แจงบุคลากร มีคำสั่งมอบหมายงาน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการติดตามประเมินผล และรายงานผลการดำเนินงาน โครงการ กิจกรรม และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้ผู้เรียน100%ได้รับการพัฒนาส่งเสริมการเรียนรู้ทั้งด้านวิชาการ และสมรรถนะที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิต เต็มตามศักยภาพและสอดคล้องกับความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล ริเริ่มพัฒนาการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีโอกาสและความเสมอภาค ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่น โครงการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ โครงการเสริมพลังผู้ปกครอง โครงการพาน้องกลับมาเรียน โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู ด้านที่ 3 ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ริเริ่มพัฒนาสถานศึกษาและคุณภาพผู้เรียน โดยมีแผนการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับมาตรฐานและบริบทของสถานศึกษา โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง บรรลุผลตามเป้าหมายริเริ่มพัฒนาสร้างหรือนำนวัตกรรม เทคโนโลยีดิจิทัล มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมในการบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษา ให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ 4 ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ริเริ่มพัฒนาสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชนเครือข่าย พัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม ช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน โดยใช้รูปแบบวงล้อคุณธรรม RHC Model รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ โดยการประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา การให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ 5 การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความเข้าใจในบริบทของสถานศึกษา โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือทักษะการสื่อสารสองทาง การใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา สมรรถนะทางวิชาชีพของผู้บริหารสถานศึกษา และความรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพกับคณะครูอย่างสม่ำเสมอ มีการนำนวัตกรรมการบริหารน่าสุขใจโมเดล มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษานำสู่การปฏิบัติจริง และติดตามประเมินผล ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ 1. เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษา เพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัล IQA Award ระดับยอดเยี่ยมภาคเหนือ ประจำปีการศึกษา 2565 2. ได้รับรางวัลทรงคุณค่าสพฐโอเมกอวอร์ดระดับชาติ ชนะเลิศเหรียญทองสถานศึกษายอดเยี่ยมการจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ โรงเรียนการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอนครั้งที่ 11 ประจำปี 2564 3. รางวัลระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประจำปี 2566 ชนะเลิศ ประเภทศูนย์การศึกษาพิเศษ ระดับยอดเยี่ยมจากสพฐ 4. รางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ประจำปี 2566 เป็นปีที่ 5 ติดต่อกัน จากกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน 5. รางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง การคัดเลือกสถานศึกษา เสริมสร้างความปลอดภัยที่เป็นเลิศ The Best Safety Practice ของสพฐ สำนักบริหารการศึกษาพิเศษ ปีงบประมาณ 2566 ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ดังนี้ ในปีการศึกษา 2566 ที่ผ่านมา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ให้บริการนักเรียนจำนวน 178 คน โดยแบ่งการให้บริการเป็น 2 รูปแบบ คือ นักเรียนมารับบริการแบบไปกลับที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดจำนวน 43 คน ที่หน่วยบริการประจำอำเภอจำนวน 126 คน และนักเรียนที่รับบริการตามบ้านจำนวน 9 คน จากการวิเคราะห์ปัจจัยภายนอก พบว่ามีอุปสรรคด้านสังคมและวัฒนธรรม เนื่องด้วยสภาพภูมิประเทศของจังหวัดน่าน เป็นที่ราบสูง ภูมิลำเนาและที่ตั้งของผู้รับบริการบางส่วนอยู่ไกล ด้านผลผลิตและการบริการ เด็กพิการบางรายมารับบริการไม่ต่อเนื่อง ด้วยมีฐานะทางครอบครัวที่ยากจน มีความยากลำบากในการเดินทาง การสื่อสารสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครอง ในการพัฒนานักเรียนรายบุคคลยังไม่ชัดเจน จากเหตุผลดังกล่าว ข้าพเจ้าในฐานะผู้บริการ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน จึงริเริ่มพัฒนาการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ เพื่อให้นักเรียนทุกคนได้พัฒนาทักษะการดำรงชีวิตของตนเองอย่างเต็มศักยภาพ มีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข โดยมีการวางแผน พัฒนาแนวทางใหม่ Development New Approach ร่วมกับคณะครูบุคลากร ผู้ปกครอง ชุมชน ด้วย 1. Willing การสร้างความตั้งใจ มุ่งมั่น และความร่วมมือในการดูแลนักเรียนพิการ 2. Exploration การร่วมค้นหา มองและสะท้อนปัญหาความต้องการ 3. Cognition การร่วมพลัง ร่วมคิดเพื่อการพัฒนา 4. Acting การร่วมปฏิบัติตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่พึงประสงค์ 5. Notes การร่วมประเมินและให้ข้อสังเกตในการปฏิบัติ 6. Decoration การร่วมแสวงหาและพัฒนาต่อ 7. Outstanding การสร้างความโดดเด่น ความต่อเนื่อง และความยั่งยืน ขั้นวางแผน Plan 1. การร่วมค้นหามองและสะท้อนปัญหาความต้องการของผู้เรียนผู้ปกครอง อีกทั้งศึกษางานเดิมที่ดำเนินการอยู่ ได้แก่งานการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการโดยครอบครัวและชุมชน โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน งานเครือข่ายสัมพันธ์ชุมชน และกรอบภาระงานของทีมสหวิชาชีพ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน 2. การร่วมพลังร่วมคิดเพื่อการพัฒนาร่วมกันวิเคราะห์ ปัญหาจุดเด่นจุดที่ควรพัฒนา เสริมข้อบกพร่อง โดยใช้กิจกรรมชุมชนแห่งการเรียนรู้ PLC และการบริหารจัดการ 4M คือ Man Money Material Management 3. แต่งตั้งคณะกรรมการกำหนดบทบาทหน้าที่ความรับผิดชอบ ลงพื้นที่สื่อสารสร้างความเข้าใจ ประชุมชี้แจงให้กับทุกฝ่ายได้รับทราบ และร่วมปฏิบัติในการให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการในเชิงรุก 4. ส่งเสริมให้ผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่าย เป็นผู้มีส่วนร่วมในการวางแผนงาน และในการเพิ่มความเข้มแข็งของบริการสุขภาพ และการฟื้นฟูสมรรถภาพนักเรียนพิการอย่างต่อเนื่อง ขั้นดำเนินการ โดยออกแบบนวัตกรรมการพัฒนาระบบการบริหารจัดการ โดยการระดมความคิดของผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกฝ่าย ได้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ ซึ่งหมายถึงการให้บริการด้านการศึกษาพิเศษเชิงรุกในด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ และด้านการจัดการศึกษาเรียนรวม โดยการมีส่วนร่วมกับผู้ปกครอง นักเรียน และเครือข่ายชุมชน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจในการดูแลนักเรียน การให้ข้อมูลที่รอบด้าน การเตรียมความพร้อมนักเรียนเข้าสู่ช่วงเชื่อมต่อในระดับการศึกษาที่สูงขึ้น หรือได้รับการดูแลช่วยเหลือจากเครือข่ายร่วมพัฒนาอย่างต่อเนื่อง การบริการด้านการศึกษาพิเศษ หมายถึงการให้บริการเชิงรุกในด้านการฟื้นฟูสมรรถภาพ โดยครอบครัวและชุมชน กิจกรรมเยี่ยมบ้าน ปรับสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อเด็กพิการ ด้านการส่งเสริมสุขภาพ คือการตรวจสุขภาพนักเรียน บริการตัดผม ตรวจสุขภาพเบื้องต้น โดยเจ้าหน้าที่สาธารณสุข ด้านการจัดการศึกษาเรียนรวม เป็นการให้คำแนะนำ ปรึกษา ให้ความรู้ แก่คณะครูผู้ปกครองของนักเรียนโรงเรียนเรียนรวม โดยการสร้างสรรค์ทีมงานซึ่งประกอบไปด้วย นักสหวิชาชีพ ครูการศึกษาพิเศษ ครูผู้สอนนักเรียนเป็นรายบุคคล พี่เลี้ยงเด็กพิการ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข อสม. พร้อมเครื่องมือในการดูแลนักเรียน การฝึกอบรมผู้ปกครอง ชุมชน ลงพื้นที่ให้บริการตามหน่วยบริการประจำอำเภอ ตามบ้าน โดยมีการส่งเสริมให้เกิดความต่อเนื่องเชื่อมโยง และการประสานงานร่วมกับเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในจังหวัดน่านอย่างต่อเนื่อง ชุมชนเครือข่ายหมายถึงความร่วมมือระหว่างศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน ผู้ปกครองหรือผู้ดูแลนักเรียนพิการ โรงเรียนเรียนรวม สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ สำนักงานสาธารณสุข องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โดยข้าพเจ้าเข้าร่วมการประชุมกับหัวหน้าส่วนราชการ ระดับอำเภอ ตำบล เพื่อสื่อสารสร้างความรู้ความเข้าใจ กระตุ้นให้เกิดความตระหนัก ในการดูแลช่วยเหลือเด็กพิการในชุมชน ลดความด้อยค่าของผู้พิการในสังคม กระตุ้นให้เกิดผลลัพธ์ที่ดี ผ่านผู้นำ และการสนับสนุนให้เกิดการบริการร่วมกัน ในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ นำสู่การปฏิบัติในแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี โดยการนำเสนอผ่านงานโครงการกิจกรรม โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษดังนี้ 1. โครงการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ 2. โครงการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน 3. โครงการสานสาปลอดภัย 4. โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นครู 5. โครงการครอบครัวอุปถัมภ์ 6. โครงการฝึกทักษะอาชีพผู้ปกครอง 7. งานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ขั้นตรวจสอบ เป็นการนิเทศติดตามตรวจสอบการร่วมประเมินผล การดำเนินงาน และให้ข้อสังเกตในการปฏิบัติ ถอดบทเรียนทุกครั้งที่ดำเนินการเสร็จสิ้น เพื่อให้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนด มีการนิเทศติดตามในระดับบุคคล ระดับกลุ่มงาน และระดับสถานศึกษา โดยผู้บริหารให้ความสำคัญ และมีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ ขั้นปรับปรุงแก้ไขเป็นการสะท้อนผลการดำเนินงาน และปรับปรุงแก้ไขการบริหาร โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ ของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่านให้บรรลุเป้าหมาย การร่วมแสวงหาและพัฒนาต่อนำไปสู่การจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ จากการดำเนินงานตามรูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน สามารถให้บริการฟื้นฟูสมรรถภาพเด็กพิการในเชิงรุก โดยการมีส่วนร่วมของเครือข่ายระดับผู้ปกครอง ชุมชน ตำบล อำเภอ เพื่อร่วมกันพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน และแก้ไขปัญหานักเรียนเป็นรายบุคคลได้อย่างแท้จริง ผู้ปกครองชุมชนเครือข่ายมีความพึงพอใจนำไปสู่ความยั่งยืนในด้านการจัดการศึกษา ส่งผลให้นักเรียนทุกคนได้รับการดูแลอย่างเหมาะสมในครอบครัวที่อบอุ่น มีคุณภาพชีวิตที่ดี มีทักษะในการดำรงชีวิตของตนเองเต็มตามศักยภาพ สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข ผู้ปกครองนักเรียนชุมชนเครือข่าย มีความรู้ความเข้าใจ มีพลังในการดูแลนักเรียน ให้การช่วยเหลือ ส่งเสริมสนับสนุนนักเรียนได้อย่างถูกต้องครูบุคลากรมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ สามารถเพิ่มความถี่ในการให้บริการกับนักเรียน โดยเครือข่ายความร่วมมือของผู้ปกครองชุมชน ในการพัฒนาผู้เรียนได้อย่างต่อเนื่อง ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน โดยใช้รูปแบบการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ เป็นแนวทางให้ผู้บริหารได้ใช้ในการพัฒนาคุณภาพสถานศึกษาต่อไป จากการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการให้บริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่มของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่านสำหรับนักเรียนพิการตามบ้านและหน่วยบริการ โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ ส่งผลให้ผู้เรียน ได้รับการพัฒนาทักษะการดำรงชีวิตของตนเอง ตามความต้องการจำเป็นพิเศษของแต่ละบุคคล เต็มตามศักยภาพ มีภูมิคุ้มกันที่ดี สามารถดำเนินชีวิตในสังคมได้อย่างมีความสุข เป็นไปตามมาตรฐานตัวชี้วัด และมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตร มีผลการประเมินภายในด้านผู้เรียนอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ครูมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนกิจกรรม แผนงานโครงการที่เกี่ยวกับการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษอย่างสร้างสรรค์กับผู้ปกครองชุมชนเครือข่าย ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน มีนวัตกรรมการบริหารจัดการสถานศึกษา ซึ่งนำมาใช้ในการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนทุกคน โดยใช้รูปแบบการมีส่วนร่วมในการส่งมอบบริการด้านการศึกษาพิเศษ เป็นแนวทางให้ผู้บริหารได้ใช้พัฒนาคุณภาพการศึกษาต่อไป ส่งผลให้การประเมินด้านบริหารจัดการสถานศึกษา ตามมาตรฐานการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาอยู่ในระดับยอดเยี่ยม สุดท้ายนี้ข้าพเจ้ายังคงมุ่งมั่นพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดน่าน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามมาตรฐานการศึกษาภายใต้วิสัยทัศน์นักเรียนมีคุณภาพตามมาตรฐานบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ มุ่งสู่ครูมืออาชีพ สถานศึกษาปลอดภัย ภาคีเครือข่ายร่วมพัฒนาต่อไป ขอบคุณค่ะ